สวัสดี FC ทุกทุกคนเนาะ FC ใหม่ FC เก่า ในประเทศหรือว่าต่างประเทศที่เขามารับชมช่องเซียนซาอุพาโชค มาเฮามาตามต่อฮานอยเฮาเนาะ ฮานอยมื้อนี้ก็ตัวเจาะเฮาก็ได้เป็นตัวกลับเนาะ FC 85 65 85 นี่เนาะ เอา เฮาเตี้ยสิบ่เว้าถึง มาเว้าเรื่องว่า มื้ออื่นเฮาสิเอาจังใดเนี่ย ฟันว่าเลขสามตัวนี่แตกมื้ออื่นนี่เนาะ ก็เล่นเก็บไว้เด้อ ตัวละบาท 2 บาทใส่ไว้เด้อ FC เด้อ อื่นว่าเฮาวางไว้ที่ว่า 6 กับ 8 มันก็ว่ามาบ่มาก็ลองเบิ่งเนาะ ก็นี่ก็ 4 0 4 มา 3 มื้อแล้วนี่ รักษายาก <coughs> มี FC เฮาก็เล่นให้ละมีสติเนาะ วิ่งรูดเอาเด้อ ยังค่อยได้เงิน FC จะไปเจาะคักหลาย เจาะมันก็บ่พลาดดอกเนี่ย ต้องตาม เฮาสิมาเจาะเทื่อหนึ่งทีเดียว มันบ่เข้ามันก็เสียเงินน่ะนะ คันเฮาสิเล่นเจาะ เฮาต้องมีตัวตามกับวิ่งรูดเนี่ย รูดเนี่ยต้องติดตาม ก็เล่นตามไว้ คันบ่เอาหลาย ที่จริงเอาหลายมันก็บ่ได้ มันได้เสีย หลากหลาย <coughs> เลขฮานอยมัดรวมเฮาก็มีเท่านี้ละ ตัวรองเฮาก็บ่ได้มากเนาะ กับตัวรองอย่าลืมเด้อ ตัวกันเนี่ย คือว่าสมมากสีไว้ คือว่ามากสีเป็นตัวรองนี่กับตัวกันนี่ วางเลขนี่อันตราย มันมา มันแบบสนิทบ่บอกเขาเดี๋ยวมันมาเต็มๆเลยนะ ตัวเลขสามตัวมีเปอร์เซ็นต์แตกสามตัว ก็ได้กันอยู่ทุกคนอยู่ดีเนาะ ที่เฮาโชคหมานกันอยู่ดอก คุณสุนีได้บ่ คุณสุนีมา คุณสุนีบ่หาเฟซบุ๊กก็บ่เห็น คุณแพรวหาเฟซบุ๊กก็บ่เห็น อาจารย์หาเฟซบุ๊กไว้ เฟซบุ๊กสิดึงเขา เพราะว่าดึงเขามาทางเมสเซนเจอร์แล้วเขาบอกว่ามันต้องผ่านกลุ่มเฟซบุ๊กว่าซั่น คันในเฟซบุ๊กรู้จักเห็นตัวตนก็สิเข้าไปหาดึงเขามาได้อยู่ เห็นอยู่ผ่องแผ้ว แต่ว่า คือว่าไปคืออยู่ร้านกาแฟ <laughs> คือว่าจั่งซี้ล่ะ โอ้ย จักว่าจั่งใดเนาะ เสียโซก็บ่เห็นจักเทื่อเนาะ คนซื้อ เอาสุดท้ายขอโชคมันๆ นำกันทุกคนทุกคนเด้อ โชคโชคเฮงๆ ปังๆ สวัสดีครับผม